ต้มรักษาโรคกระเพาะ
ชนครับ
ครับ
หนึ่งเนี่ย ชุมชนกับป่าเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาไม่รู้ นานเท่าไหร่แล้วครับแต่ชุมชนต้องพึ่งพาป่าป่าต้องพึ่งพาชุมชน แล้ว ทีนี้เรื่องพรบที่ออกมาเนี่ยครับคือพรบตัวนี้คืออาจจะให้ <coughs> ความสำคัญกับป่าก็ได้คือ
ก็เลย
เช่น คือประเทศไทยนี่คือป่าจำนวนเริ่มจะน้อยลงเกือบทุกทีแต่ทีเนี้ยคือชุมชนอย่าง แต่ละชุมชนน่ะคือต่างก็มี ในการเข้ามาดูแลป่า แล้วก็ ใช้ป่าเป็นแหล่งอาหารแหล่งรักษา ของไม่ว่าจะเป็น รักษาพวกสมุนไพร หลายๆอย่างครับแล้วก็เราพึ่งพากันมาตั้งช้านานแล้วคือถ้าพรบตัวนี้ออกมาปุ๊บถามว่า
แต่ห้ามเดี๋ยวห้าชอบบ้านนั้นสวิน
จะ ขัดกับวิถีชีวิตชุมชนยังไง
แต่หัวเราปวดเจ็บเลยเนี่ย
เนี่ยคืออยากจะให้มองว่าในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยคือ อยากจะให้คำนึงถึงวิถีชีวิตของชุมชนบ้าง เช่น ในการเอาของป่าเพื่อมาประทานชีวิตในชุมชนหรือว่าเอามาแจกจ่ายกันในชุมชนนี่คือการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย คือผมอยากให้คำนึงถึงวิถีชีวิตของชุมชนมากกว่า ครับ
อืมครับ
ที่เสริมก็คือ <coughs> ชุมชนแต่ละชุมชนน่ะต่างมีกฎระเบียบของชุมชน ในการเข้ามาดูแลป่า ซึ่งเพราะว่า กฎระเบียบของชุมชนเนี่ย คือจะเป็นตัวป้องกันป่าภายในตัวอยู่แล้ว คือกฎชุมชนน่ะอาจจะช่วย เป็นเกราะบางของพรบอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเราจะใช้พรบแล้วก็กฎระเบียบของชุมชน คือในการเข้ามาดูแลป่าอยู่แล้ว
ครับผม